ส่วนรักษาการนายกครับ คุณภูมิธรรมเวชยชัย นะเปิดเผยฮะหลังรับทราบคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญนะฮะยกเลิกภารกิจที่คาซัคสถานบินด่วนกลับมาที่เมืองไทย นะวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ครับ บอกว่าได้คุยกับนายกเศรษฐาแล้วก็แสดงความเสียใจและเสียดายในความตั้งใจของนายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็ ผมก็ เสียใจกับท่านนายกด้วยแล้วก็เสียดายเช่นกันนะครับที่ที่ ความปรารถนาดีและความตั้งใจของท่านนายกก็ยังไม่ได้สามารถที่จะ เอามาแปลเป็นการทำงานต่อทั้งที่ท่านมีความมุ่งหวังและท่านมีความตั้งใจแต่ก็ต้องถือว่าเราก็ต้องเคารพกระบวนการนะครับในเมื่อเคารพศาลตัดสินมาเช่นนี้ก็ต้องถือว่าจบแล้วก็ดำเนินการไปตามกระบวนการที่ควรจะเกิด ทุกอย่างก็คงเดินหน้าต่อไปนะครับในการทำงานให้ประชาชนไม่ต้องให้สะดุดหยุดลงนะครับก็ผมคงรีบกลับครับขณะนี้กำลังเตรียมหาตั๋วที่จะเดินทางกลับจากเมืองแอสตานาเนี่ยซึ่งเป็นเมืองหลวงของคาซัคสถานจะกลับไปที่อามาตีแล้วก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครผมจะเดินทางคืนนี้เลยแล้วก็ไปถึงที่โน่นตอนเช้านะครับแล้วก็กลับไปก็คงต้องรีบไปหารือนะครับเพราะคิดว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมากเท่ากับ
แล้วก็ยืนยันเป้าหมายก็คือการประชุมครม.ประชุมพรรคเพื่อไทยแล้วก็หารือกับพรรคร่วมรัฐบาล เพื่อเดินหน้างานให้มันต่อเนื่องตอนนี้ก็ห่วงโครงการที่ค้างอยู่ก็คือดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็การจัดทำงบประมาณปีหกแปด
อืม
ซึ่งยังไม่เรียบร้อยดีนะฮะยังอยู่ในชั้นกรรมาธิการนะนอกจากนี้นักข่าวก็ถามนะการประชุมกับสมาชิกพรรคเพื่อไทยหารือเรื่องแคนดิเดตนายก
ก็คงไม่ใช่
เพราะเพื่อไทยเนี่ยก็มีความชอบธรรม
กับนายกเราจะไปกำหนด
แล้วก็มีสสเยอะสุดในพรรคร่วมรัฐบาล มีแคนดิเดตนายก อย่างน้อยอีกสองคนถ้าไม่นับคุณเศรษฐาคุณแพทองธารชินวัตรคุณชัยเกษมนิติสิรินะคุณภูมิธรรมว่ายังไงเรื่อง
ก็ยังไม่ได้คุยกันก็ต้องกลับไปคุยแต่ว่า ก็โชคดีที่ขณะนี้ท่าน แพทองธารกับท่านชัยเกษมก็ก็ มีความศักยภาพความสามารถทั้งคู่นะครับท่านชัยเกษมเนี่ยตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์ไม่สบายก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างปกติ แล้วก็ได้ทำหน้าที่สื่อก็คงได้เห็นแล้วว่าท่านท่านก็มาทำงานมาประชุมนะครับหรือ ไป พบกับพวกเราในพรรคในการทำงานก็ทำหน้าที่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ที่ประชุมพรรคก็ต้องลองฟังหัวหน้าพรรคเลขาพรรคและกรรมการบริหารพรรคซึ่งมีอำนาจเต็มในการที่จะคัดเลือกคนที่เข้ามาดำรงตำแหน่ง
ทราบว่าคุณชัยเกษมสุขภาพกลับมาแข็งแข็งแรงแล้วนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากคุณภูมิธรรม
อืม
ใช่ไหม แล้วก็นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะนายกคนใหม่จะมาจากพรรคเพื่อไทยหรือไม่ เนี่ยถามชี้นำไปเลยนะ
ค่ะ
นะคุณภูมิธรรมว่ายังไง
มองไหมคะว่าโอกาสที่จะเริ่มมาจากเพื่อไทย
โอ้อย่าเพิ่งคิดไปไกลเกินจากที่เป็นอยู่ตอนนี้เพราะว่าขณะนี้ทุกคนก็ เสียดายท่านนายกผมยืนยันได้ว่าทุกฝ่ายทั้งพรรคร่วมก็รู้สึกเสียดายท่านนายกเพราะว่าเสียดายความมุ่งมั่นเสียดายความตั้งใจเสียดายการ ขยันทะลุทะลวงในการทำงานเป็นแบบอย่างให้พวกเรารัฐมนตรีไม่หยุดนิ่งในการทำงานนี่ก็เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนเสียใจแม้กระทั่งในพรรคร่วมร่วมกันนะครับเมื่อเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมันก็ ต้องคิดเรื่องใหม่แล้วต้องคิดไปข้างหน้านะครับ ศาลตัดสินก็ต้องถือว่าเป็นดุลพินิจของศาลนะครับ
มองไปข้างหน้านะว่าหลังจากนี้ จะเป็นยังไงแต่อย่าเพิ่งไปไกลถึงขนาดนั้น นะเสียดายนายกที่มีความตั้งใจ
ค่ะ
อันนี้คือพูดถึงท่านนายกเศรษฐา
ค่ะ
นะซึ่งท่านก็ขยันทำงานนะ
อืม
เดินทางทั้งในประเทศและในต่างประเทศนะ
อืม
แต่ว่าคำตัดสินของศาลก็ออกมาเรียบร้อย
ค่ะ
ทีนี้เลขาธิการพรรคเพื่อไทยฮะนายสรวงศ์เทียนทอง วันนี้ให้สัมภาษณ์ พรรคเพื่อไทยจะกลับไปศึกษาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญให้ละเอียด ว่านายเศรษฐายังมีคุณสมบัติที่สามารถถูกเสนอชื่อได้อีกหรือไม่นี่เลขาธิการพรรคเพื่อไทย
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างก่อนนะครับว่า ท่านเศรษฐาเองยังมีคุณสมบัติในการที่จะถูกเสนอชื่อหรือไม่อย่างแรกนะครับ อย่างที่สองก็คือเรายังมีแคนดิเดตอยู่สองท่านนะครับ ทั้งคุณแพทองธารแล้วก็ท่านชัยเกษมนิติสิรินะครับ ก็ขออนุญาตเบื้องต้นก่อนเลยขออนุญาตที่จะไปศึกษาแล้วก็ดูและดูรายละเอียดของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็คงจะเป็นขั้นตอนต่อไปของพรรคครับผม
บอกว่าเพื่อไทยก็จะไปศึกษาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะคะ นักข่าวถามว่าแต่ถ้าเกิดว่าความเป็นไปได้คือศาลไม่อนุญาตให้คุณเศรษฐากลับมาเป็นแคนดิเดตนายกอีก แล้วพรรคเพื่อไทยมีสองคนเนี่ยจะเสนอใครคะ
ก็จริงๆเป็นไปได้ทั้งสองท่านนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเราก็ยังมีพรรคร่วมอยู่นะครับ ก็จะคงจะต้องมีการหารือกับพรรคร่วมด้วยนะครับ ในเรื่องของการที่จะเสนอชื่อ คนที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับ
แต่ยังไงก็ยังเป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทยถูกไหมคะ จะไม่มีการเปลี่ยน
อันนี้ขอคุยกับพรรคร่วมด้วยครับ ขออนุญาตคุยกับพรรคร่วม แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ได้ได้ แจ้งกับสื่อมวลชนกับพี่น้องประชาชนไปว่าอยากจะขอดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่หลักการของพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับหนึ่งในในพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ จะต้องยืนยันหลักการของตนเองไหมคะว่าจะต้องเสนอคนของพรรคตนเองก่อน
ก็คงจะต้องยืนยันอย่างนั้นครับนะครับ แต่ว่าอย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบครับ คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หรือว่าแคนดิเดตของพวกเราทั้งสองท่านที่เหลืออยู่ในพรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะดำรงตำแหน่งครับ
ความเป็นไปได้ระหว่างคุณแพทองธารกับคุณชัยเกษมน่าจะเป็นคุณแพทองธารมากกว่าไหมคะเพราะถ้าดูจากเรื่องของสุขภาพด้วยก็น่าจะเป็นคุณแพทองธารที่น่าจะมีความพร้อมมากกว่า
คืออันนี้ขออนุญาต ประชุมในพรรคก่อนนะครับอย่างโดยเฉพาะยิ่งกรรมการบริหารพรรคก็ต้องเรียกประชุมด่วนนะครับในเรื่องนี้
คือฟังแบบนี้เลยค่ะพรรคเพื่อไทยคือย้ำเลยนะคะว่าถ้าจะต้องมีการเสนอบัญชีนายกคือต้องมาจากเพื่อไทยก่อนนั่นแหละเพราะว่าเป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวต้องคุยกันก่อนนะคะแล้วนโยบายเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากนี้ล่ะคะซึ่งเป็นนโยบายเรือธงจะเดินหน้าต่อหรือไม่ไปฟังคำตอบจากคุณสรวงศ์ค่ะ
โครงการเรือธงอย่างดิจิทัลวอลเล็ตก็ยังคงเดินหน้าไป
ยังคงเดินหน้าครับยังคงเดินหน้าเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วพรรคร่วมรัฐบาลที่ผ่านๆมาที่ปฏิบัติงานร่วมกันมาก็ไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นปัญหาครับผม
ก็ยังยืนยันเดินหน้าไปด้วยกัน
เดินหน้าไปด้วยกันครับ
ที่เราจับมือใช่ไหมคะ
เดินหน้าไปด้วยกันครับ
ณเวลานี้ได้มีการพูดคุยกับทางพรรคร่วมบ้างหรือยังคะ
ต้องทำเอ็ม โอ ยูหรือทำสัญญาใจไหมคะ
ยังครับยังครับยังครับยังไม่ได้มีการพูดคุยกับพรรคร่วมเลยนะครับตัวพรรคเพื่อไทยเองก็ยังไม่ได้มีการเชิญประชุมหรือว่า เรียกประชุมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีสสที่อยู่ในสภาตอนนี้ก็จับกลุ่มพูดคุยกันนะครับถึงแนวทางของการดำเนินงานของพวกเราซึ่งพวกเราในทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก็ มั่นคงครับแล้วก็จะทำงานต่อต่อไปในสภา ให้เข้มแข็งที่สุดนะครับตราบใดที่พรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาล เสนอชื่อผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปมาพวกเราก็ยินดีแล้วก็น้อมรับในการที่จะดำเนินการต่อไปครับ
ต้องมี เอ็ม โอ ยู หรือสัญญาใจอะไรเพิ่ม
ไม่มีหรอกครับไม่เป็นไรครับก็อันนี้เดี๋ยวให้ให้เวลามันผ่านไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับ
จะนัดกันเมื่อไหร่ยังไง
โอ้ยังไม่ทราบเลยครับเดี๋ยวอย่างแรกเลยคือต้องรอท่านหัวหน้ากำลังเดินทางกลับมาอยู่นะครับแล้วก็ เมื่อกี้ท่านเรียนสายกับท่านท่านรองนายกภูมิธรรม
ยืนยันค่ะเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ
ครับ อ่าแล้วก็รอคุยกันก่อนเพราะว่าต้องคุยกับพรรคร่วมไง
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็พรรคร่วมใครตกลงกันยังไงนะมีพรรคไหนบ้างนะแล้วจะเสนอชื่อใคร เสนอชื่อใครในส่วนของเพื่อไทยต้องไปคุยกันเองของเพื่อไทยด้วย
ค่ะ
นักข่าวถามด้วยนะจริงๆนะว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ต้องถามคุณทักษิณไหม นะคุณภูมิธรรมถามคุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมบอกว่า เป็นการตัดสินใจภายในพรรค
อื
นะฮะ
ม
นี่อันนี้คือเลขาธิการพรรค
ค่ะ
ส่วนนายกจากลาวซึ่งเตรียมจะมาคุยกับนายกไทยนะ
ล่าสุดก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะมีรายงานข่าวจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะว่ากำหนดการที่นายสอนชัยศรีพันดอนเนี่ยจะมาพบกับนายกไทยเลื่อนออกไปก่อนนะคะจนกว่าเราจะได้นายกคนใหม่ค่ะ
อืม ครับ ครับ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ